สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ดูหยังดี ชาแนล กันอีกครั้งนะครับ เป็นประเด็นถกเถียงกันมากมายเลยว่า
俺はただ知りたいんだ。
Alice in Borderland สองนะฮะตอนจบสรุป
このイカれたゲームが何なのか。
あんた、この世界に来た時のこと覚えてる？
แล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นความฝัน
本当に誰も覚えてないんですが。
หรือมันเป็นอะไรกันแน่ วันนี้เรามาคุยกันครับ
あれは。
ดูหยังดี ชาแนล ช่องที่จะพาคุณไปดูสิ่งที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ดูหยังดี ชาแนล กันอีกครั้ง ขอเตือนไว้ก่อนนิดนึงว่าคลิปนี้มีสปอยนะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะฮะ Alice in Borderland ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง ให้ปิดคลิปไปก่อนได้เลยนะฮะ วันนี้นะฮะเรามาพูดถึงประเด็นถกเถียงกันหลายๆคน อย่างเพื่อนแอดมินเองหรือใครเนี่ยไปดูมาแล้วก็จะงงว่า เอ๊ะ สรุปแล้วพระเอกฝันหรือเปล่า ทำไมตอนจบทุกคนอยู่โรงพยาบาลแล้วแบบมียังเหลือไพ่โจ๊กเกอร์อยู่นั่นเองนะฮะ จริงๆเอาทีละประเด็นก่อนนะฮะ เอาเอาอลิสุเราก่อนนะฮะ จริงๆหลายๆคนไม่รู้ เอ๊ะ ทำไม เป็นชื่อ Alice in Borderland ทั้งๆที่เป็น มังงะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะ จริงๆมันเป็นการเล่น เสียงนะฮะ ตั้งแต่ชื่อซีรีส์แล้วนะฮะ Alice อ่า in Borderland นะฮะ ก็คือเป็น Alice เนี่ย ก็คือเป็นอลิสุ ก็คือพระเอกของเราเนี่ยแหละฮะ Borderland ก็มันเป็นชายแดนนะฮะ มันจริงๆมาจาก Wonderland ถ้าใครเคยดูการ์ตูนดิสนีย์จะมีเรื่อง Alice in Wonderland นะฮะ แล้วก็ Last Boss ในเรื่องเนี่ยที่เป็นตัวโกงก็จะเป็นราชินีก็จะเป็น ควีนโพแดงเหมือนกัน อ่า ก็จะคล้ายๆกับด่านสุดท้ายที่พระเอกได้เล่นนะฮะ ซึ่งในตอนจบเนี่ยทุกคนนะฮะ อยู่ที่ สี่แยกชิบูย่านะฮะ ฟื้นมาแล้วก็เหมือนมีอุกกาบาตพุ่งชนเข้ามานะฮะ มันทำให้ ทุกคนเนี่ยบาดเจ็บนะฮะในพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทุกคนฟื้นมาที่โรงพยาบาลนะฮะ ซึ่งในตอนจบเนี่ยมันจะมีการประกาศข่าวของรายชื่อคนที่เสียชีวิตอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะ ทีนี้ถ้าเอาง่ายๆนะฮะ อ่า ตัว Borderland นะฮะ หรือตัวเนี้ย อ่า โลกที่พระเอกไปเนี่ย จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับเป็นโลกแห่งความตายนั่นเองนะฮะ ซึ่ง สรุปแล้วเลยนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ เพียงแต่ว่าพวกพระเอกเนี่ย จำความทรงจำไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคล้ายๆกับ อ่า ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นนรกสวรรค์ ใครเคยเป็นนรกแล้วจะต้องพอกลับมาเกิดใหม่หรืออะไรเงี้ย จะต้องกินน้ำยาลบความจำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่า ในตัวของ Alice in Borderland เนี่ยก็คือคล้ายๆกับว่าทุกคนที่ อ่า อยู่ในสี่แยกชิบูย่าเนี่ยเป็นคนที่โดนอุกกาบาตพุ่งชนแล้วในเวิร์กนั้นนะฮะ ทุกคนก็ เหมือนกำลังจะก้าวไปสู่โลกความตาย แต่ว่า Borderland เนี่ยเป็น เป็นเหมือนโลกตรงกลางนะฮะ ระหว่างความ อ่า โลกคนเป็นกับโลกที่จะไปต่อนะฮะ จะเป็นนรกหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งทุกคนเนี่ยเหมือนได้รับโอกาสนะฮะ ที่จะเหมือนว่าถ้าเกิดใครเล่นเกมชนะก็ได้กลับมาที่โลกมนุษย์ต่อ เอาง่ายๆว่าก็คือฟื้นจากโคม่านะฮะ ซึ่งทุกคนที่อยู่ใน อ่า Borderland เนี่ยก็คือเป็นพวกโดนอุกกาบาตชน แล้วเขาก็โคม่ากันหมดเลยนะฮะ แล้วก็ จริงๆถ้าเกิดถามว่าอ้าวแล้วพวกประชาชนพลเมืองของพวกนั้นล่ะ มันทำไมถึงมีมาก่อนการเกิดอุกกาบาตนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคือถ้าเป็นโลกความตายเนาะทุกคนสามารถเดินทางไป ได้อยู่แล้วนะฮะจะไปช้าไปเร็วคือเขาก็จะเป็นรอบเป็นรอบไปนะฮะในตัวของมังงะเนาะซึ่งรอบนี้บังเอิญเป็นรอบใหญ่หน่อยนะฮะก็เลยมีทุกคนช่วยกันเคลียร์เกมทีนี้ อ่าอย่างพวกควีนโพแดงพวกที่เป็นเหมือนบอสประจำไพ่นะฮะก็จะเป็นพวกที่เลือกที่จะเป็น พลเมืองอยู่ต่อนะฮะอย่างเช่นตอนจบเนี่ยที่ทุกคนงงว่าอ้าวมีประกาศคนตายด้วยนะฮะประกาศคนตายเนี่ยก็คือคนที่เลือกที่จะอยู่ใน Borderland ต่อหรือเอาง่ายๆว่าเขาจะในโลกความเป็นจริงเนี่ยเขาจะตายนะฮะอย่างเช่นคนที่เลือกอยู่ต่อจะเป็นอ่านักฆ่านะครับเพราะฆาตกรที่ใน อยู่ในด่านของ แจ็คอ่าแจ็คโพแดงนะฮะที่เล่นกับจิชิยะนะฮะพวกนั้นก็จะเหมือนว่าจะอยู่ต่อในโลกนั้นนั่นแหละนะฮะจริงๆถ้าเลือกกลับมาก็จะกลับมาที่โลกมนุษย์เหมือนพวกเอกแล้วก็ อ่าความจำก็จะหายไปแต่คือรอดชีวิตนั่นเองนะฮะทีนี้มีประเด็นอย่างน้องคนที่เป็นอ่า น้องยิงธนูนะฮะทำไมขาขาดจริงนะฮะในซีรีส์เนาะ กับกับในโลก Borderland ก็ขาขาดนะฮะก็เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นอ่าใน สถานการณ์จริงเนี่ยที่อุกกาบาตชนเนี่ยน้องเขาก็โดนทับขาขาดจริงๆเนาะทำให้มันล้อกันไปกับ logic ที่โลก Borderland ก็เลยทำให้ขาขาดเหมือนกันนั่นเองนะฮะทีนี้ ผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บพระเอกนางเอกเจอกันแล้วเหมือนเอ้ยเราเคยรู้จักกันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพอจะจบจริงๆเนี่ย อ่าเราจะเห็นว่ามันมีโต๊ะที่เขาเล่นไพ่เอาไว้เนาะเป็นด่านแล้วเหมือนด่านเลยนะฮะสุดท้ายมันจะเหลือโจ๊กเกอร์หนึ่งใบนั่นเองนะฮะซึ่งหลายๆคนคิดว่าเอ้ยเขาจะทำภาคสามต่อหรือเปล่าหรือว่าเราคิดว่าเอ้ยหรือว่าโจ๊กเกอร์คือทุกคนยังไม่ฟื้นนะฮะแต่ว่ายืนยันเลยนะฮะมันอิงมาจากมังงะคือทุกคนฟื้นแล้วนะฮะแล้วก็แต่ว่าในทางของ Netflix เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ประกาศเหมือนกันว่าจะมีซีซั่นสามไหมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในทางของมังงะในทางของการ์ตูนของญี่ปุ่นนะฮะคือ ก่อนที่ อ่า อาริสุเนี่ยชนะเกมนะฮะก่อนที่จะได้กลับมาเนี่ยคือเขาได้เจอกับโจ๊กเกอร์แล้วนะฮะซึ่ง ตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยก็ได้พูดคุยกับอาริสุว่าเฮ้ยฉันดูเหมือนพระเจ้าหรือว่าปีศาจอะไรเงี้ยซึ่ง อ่าพระเอกของเราเนี่ยก็จะคิดถึงแม่น้ำอ่าซันสึนะฮะเป็นแม่น้ำของอ่าความเชื่อของคนญี่ปุ่นว่าถ้าเกิดใครไปเนี่ยจะต้องข้ามอ่าแม่น้ำไปโลกหลังความตายฝั่งนั้นซึ่งพระเอกก็ได้ตอบของโจ๊กเกอร์ไปว่าคุณเนี่ยไม่ไม่เหมือนทั้งสองอย่างเลยคุณดูเหมือนตรงกลางซึ่ง อาริสุเนี่ยก็ก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยเขาคือพระเจ้าเนาะทีนี้มามาดูในเรื่องของความ เป็นจริงทันกันบ้างคือเรารู้สึกว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยก็คือเหมือนเทพเจ้าแห่งความตายถ้าเกิดเป็น อ่า pagan หรือว่าเป็นทางกรีกก็จะเป็นเหมือนเฮเดสอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นเทพที่ดูแลอยู่ทางฝั่งนั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ Borderland เนี่ยมันคือโลกที่เป็นโลกของชายแดนระหว่างความเป็นกับความตายคนไหนโคม่าหรือใกล้ตายเนี่ยก็จะถูกส่งมาที่ Borderland นะฮะเป็นเป็นเหมือนการให้เขาตระหนักรู้ถึงว่า เฮ้ยคุณต้องรู้แล้วนะชีวิตคุณแบบคืออะไรอะไรเงี้ยคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะอะไรยังไงนะฮะซึ่งอย่างที่อย่างตัวนางเอกของเราเนี่ยก็เหมือนเริ่มเห็นคุณค่าชีวิตมากขึ้นเนาะแล้วก็มีบางคนบอกว่าสุดท้ายแล้ว โจ๊กเกอร์ก็คือเป็นไพ่ของเกมนั่นแหละที่ยากที่สุดเพราะว่าเกมที่ยากที่สุดในชีวิตของคนเราก็คือการใช้ชีวิตเป็นการเปรียบเปรยเนาะแบบว่าเอ้ยโจ๊กเกอร์นี่แหละคือชีวิตที่ต้องกลับมา อ่าสู้กันต่อนั่นเองนะฮะถ้าเป็นความจริงก็เออก็จริงว่ะชีวิตแม่ง ยากจริงนั่นเองนะฮะซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็ สรุปเลยนะสรุปเลยแบบสรุปเลยคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องในดินแดงระหว่างความเป็นความตายพระเอกของเราไม่ได้คิดไปเองเลยนะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนั่นเองส่วนเรื่องภาคต่อนั้นทางทีมเขาก็ยังไม่ได้ว่ายังไงนะว่าจะต่อไม่ต่อนะฮะยังไม่มีแจ้งมาว่าจะมีซีซั่นสามหรือไม่นั่นเองนะฮะโอเคสำหรับประเด็นในวันนี้ว่าสรุปแล้วพระเอก Alice in Borderland ของเราฝันไปหรือไม่นะฮะบอกกันตรงนี้เลยว่าพระเอกเราไม่ได้ฝันนะฮะถือว่าเป็น เป็นเรื่องจริงนะฮะในในมังงะนะฮะเอยในขออภัยในซีรีส์นะฮะโอเคเพื่อนๆหลายคนอาจจะ ได้คลายข้อสงสัยตรงนี้กันแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าแอดมินนะฮะมีคำพูดไหนที่ เฮ้ยอาจจะตกหล่นหรือว่าตรงนี้ผิดอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะฮะด่าได้แต่อย่าแรงนะฮะเดี๋ยวร้องไห้ สำหรับวันนี้นะฮะก็มาพอหอมปากหอมคอกันนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ทางแอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ